ถึงสักครั้งหนึ่งก่อนเริ่มคอนเสิร์ตได้ไหมคะ ดังอีกค่ะ อะไรนะคะ กันกับแก้มบอกยังดังไม่พอค่ะ ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ต้องอย่างนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ พระราชวังแห่งความสุขแห่งนี้จะเริ่มต้นแล้วค่ะ ขอเชิญพบกับแก้มวิชญานีและกันนภัทรค่ะ
ขอต้อนรับเจ้าหญิงเจ้าชายทุกท่าน เข้าสู่งานเฉลิมฉลองณ K Asset Palace พระราชวังแห่งความมั่นคงและมั่งคั่งแห่งนี้ เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มอบความสุขให้กับแขกคนพิเศษทุกท่าน และถ้าเจ้าหญิงเจ้าชายทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญมาร่วมร้องเล่นเต้นฮาและรื่นเริงบันเทิงใจไปกับ เจ้าหญิงและเจ้าชายแห่งวงการเพลงได้แล้ว ณ บัดนี้ มันเกือบจะล้ม มันเหนื่อยมันล้า เหมือนแทบขาดใจ เดินมาจนท้อ ไม่เจอจุดหมาย ปลายทาง ที่ฟ้า
เดินกลับได้ไหม ถ้าเดินต่อไป ยากเย็น ขนาด นั้น ยังทำใจ
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่ มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดเท่ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คงไม่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ขอเสียงเจ้าหญิงเจ้าชายทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
ขอต้อนรับเจ้าหญิงเจ้าชายทุกทุกท่าน เข้าสู่งานเลี้ยงเฉลิมฉลอง KAsset Happily Ever After
แต่งตัวดีขนาดนี้นะครับ หน้าตาดีขนาดนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเจ้าชายกันนภัทรครับผม แต่ถึงผมจะไม่ใช่เจ้าชายที่สูงสักดิ์นะครับ แต่ผมก็มีรักที่สูงส่งนะครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงโห่นะครับผม จะโห่อะไรให้เกียรติชุดผมบ้างนะครับวันนี้ผมแต่งมาเต็มมากจริงๆนะครับผมนะฮะด้านบนมีมีแมลงผึ้งแมลงทับด้วยนะครับไฟไฟนะครับข้างบนขอบคุณมากนะครับมีป้ายไฟกัน ด้วยนะครับผม
ก็จริงๆแล้ววันนี้หญิงแก้มเอง <laughs> ก็ มองลงไปแล้วได้รู้ว่ามีเจ้าชายเจ้าหญิงมาจากหลากหลายวังเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวังทองหลาง วังบูรพา แต่ตัวหญิงแก้ม อยู่ที่วังเวง เพราะว่าหญิงแก้มเนี่ยยังไม่มีใคร แล้วหญิงแก้มเองอยู่มาจนถึงจะปลายเดือนมีนาอยู่แล้วก็ยังมองไม่เห็นใครเลย อยากจะรู้จริงๆว่าในนี้ มีคนโสดไหมคะ เงียบมาก ถามว่าโสดไหมเนี่ยเงียบดีจริงๆไม่มีใครโสดเลยเหรอคะใครโสดขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ยังมีคนโสดอยู่เป็นเพื่อนกัน
ได้ยินไม่ชัดนะครับไหนเจ้าหญิงที่นี่นะครับใครยังโสดขอดูมือสูงๆหน่อยเร็ว โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยผมเหมือนผมเลยครับผมก็ยังโสดเหมือนกันนะครับผม ก็อย่างนี้แหละฮะความรักก็เหมือนแท็กซี่นะครับ ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่างนะครับ นะครับ ก็ แต่ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าความรักนั้น สักวันหนึ่งจะเจอเนื้อคู่มีความเชื่อเหมือนกับเพลงเมื่อสักครู่ที่ร้องไปนะครับผมเราก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ ผมจะได้เจอกับรักแท้ที่อยู่แถวนี้มากๆเพราะว่าดูแต่ละคนนะครับแต่งตัวเป็นแบบว่า บางคนมีแต่งเป็นเจ้าหญิงมาด้วยนะครับผมผมแอบเห็นอยู่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตัวไปตามหาความรักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน แถวนี้มันมืดมนจริงๆ สงสัยผมคงต้องไปหาแถวอื่นแล้วครับ
จ้ะ